เดี๋ยวนี้ให้ยิงปืนอะไรไม่คุ้นเคยเลย
โอ้
เดี๋ยวเอาของเราดีกว่า
เมื่อกี้คือ อธิบายคุณผู้ชมก่อนนิดนึงครับอันนี้คือปืนรุ่นอะไรครับ
Sig Sauer 320
อันนี้คือที่ตำรวจใช้ซึ่งอาจจะต้องซ้อม
ต้องซ้อมต้องซ้อมต้องคุ้นเคย
ให้เกิดความคุ้นเคย
ครับ
แต่เดี๋ยวเอาปืนคู่กาย โอ้โห เป็นผู้บังคับบัญชาทำไมต้องยิงแม่นขนาดนี้ครับเกี่ยวข้องไหมว่าเราเป็นหัวหน้าคนเราต้องทำให้เขาดู
แสดงเขาเห็นเขาจะเชื่อพูดแล้วเขาจะฟังอย่างเงี้ยถ้าพูดที่ตอนเช้าเบอร์จะเชื่อไหมล่ะเฮ้ย
ไม่เชื่อถ้าไม่เห็นกับตา
อันนี้ไง
ครับ
ตอนนี้ถ้าเห็นแล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องไปกับพี่ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยครับ
ถูกต้อง
<laughs>